ที่ตั้งชื่อพงกาแฟที่
ไปเลยครับไปเลยไม่เป็นไร
Are you ready?
อืม อุ้ย อะไร ดูมือ เละ ใหญ่มาก
ไปนะ
อ๋อขนมจ้างด
ไม่ไอ้ไอ้
มาน้องมามามาเลย
ได้นี่ไม่มาขึ้นดังนี้นี่
หรือว่าอะไร
อ่าไอ้อุ้ย
พอบอกพกกาแฟหนึ่งถอยเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่นี่เลยก็ที่ที่นั่นเจอกงกาแฟ
เยียเยียนี่นะกิน
เรามาสายเราเลยต้องมาทางนี้เลย
ไม่มีรถใครจอด
มาทางหลังหลังหอดูดาว เรามาสาย
ตั้งก่อนเดี๋ยว
มาแจมเลย
อ้าวได้ถ่ายรูปกัน
โอ้โห
กินไอ้นี่ดีกว่า
ไอ้นี่ดีกว่า
ไอ้นี่ดีกว่า ไอ้นี่มาประจำ
แกใหญ่เลย
ไอ้เกี้ยวมึงอุดจมูกกู
ตั้งตั้งตั้งฟังไม่ไอ้จิ้มไปจิ้มไปตั้งถ่ายรูปสวยๆก่อน
ตั้งสวยๆตั้งสวยๆทุกคน
ทำ
พรุ่งนี้ออกมาอีกนะ
อ๋อแล้วสั่งสั่งได้เลย
ไม่เราเราซื้อแล้วเราซื้อสองร้อยแล้วยูเก็บร้อยเดียวเลยเอามากิน
อ๋อ
ว่าแล้วทำไมเดินช้าเพราะแบกขนมเยอะนี่
หารคนละครึ่งลุงปอนอุดหนุน
เออต้องไม่ต้องกินต่อเรา กินต่อเราแจกกันขี้รัวขี้รัว ได้เลย ตัวหนึ่ง
โอ้ยพ่อนะ
เดี๋ยวไปแบ่งกันเดี๋ยว
รั้วเดี๋ยว
หาหาไม่เจอ
ช่อนี้ช่อเดียวก็พอ เผื่อใครรอบหน้าใครได้เอาบ้าง
โอ้
เต็มถุง
ได้แล้วพอแล้วเอาไปเอง
มะพร้าวนกคุ้ม ต้องขุดขึ้นมา
ใช่เอานิ้วแงะแล้วมันจะเป็น กลมๆมีเรียวๆไอ้ตัวนั้นพอกัดแล้วมันหวาน พอกินน้ำมันจะหวานตลอด
จะชุ่มคอ
ใช่ใช่
ตดรองเท้าเลยเรา
น้ำร้อนน้ำร้อน
ขาสั่นบับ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 
ลูกกัดนั่นเลยแล้ว
เท่มากเลย
นี่
ขอบคุณครับพี่จุ
ร้อยนะ
น้องก็ทำ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับใครแล้วน้องคนมา
กี่เด็กหยอดเต็กเนี่ย
ตายแล้ว
ดำยุ่ยก่อนเหนื่อยไหม
น้องไปเดินกับพี่โรดกับพี่นาวันก่อนที่เราไป ไอ
ยุ้ยไม่ยกขึ้นเลยนี่มันเลย ยุ้ยมันดู
ไม่เลยค่ะ
ได้ดูจัง
ขาสั่นเลยถ้าลงไปตรงนี้
มุธรรมชาติ งั้น
แบบนี้
ต้มน้ำ
ถ้าลงไปไอ้น้ำตกนั้น ยิ่งสั่นยิ่งตัวนี้เลย
ทางนู้นเคยไปน้ำตกตัวเนี้ยป้องเหรอคะ
อะไรลงไปนี่เลย
ขึ้นไปชุดเลยยัดบนเลย
ชอบขาใหญ่ๆนั่นแหละชอบขาใหญ่ๆเหรอ
เป็นไงมั่ง
โอ้
ธรรมชาติสวยงาม
ปีนขึ้นมา
บินอะไรไม่บินบินเข้า
แล้วมีคนหลงบ้างไหมคะ
คนหลง คน
หลงอยู่ในนี้
ไม่มีผมหลงไม่มีไม่มี
นี่มีคนหลงหลงรักผู้ชายคนนี้ไง
จากไปเรื่อยเนี่ยแล้ว
ตกหลุมรัก
เฮ้ยพี่โจอัดวิดีโอ
งานเข้าแล้วเจ งานเข้าแล้วเจ ต้องมาถอนเหรอคะ
ต้องมาถอนถ้าไม่ถอนมันมันไม่ได้มันมันยังไงอะ
เดี๋ยวนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
ไปแล้วค่ะ
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีครับ
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
เดินเดินดูแลตัวเองนะ
นั่นแหละคนที่มาใหม่ๆต้องมาถอนอีกครั้ง
ต้องซ้ำต้องซ้ำ
หายแล้วหายแล้ว
สู้ๆแล้ว
จากจากหลัง
เดือนเดือนละวันก็พอเนาะ
น้อยเกินเดือนละวันอาทิตย์ละวันก็พอ
สามแยกนีออน ไปสำนักสงฆ์
ลานกว้างลาน ตัดคน
สวยเลย
ไอ้คุณกับเป็นแดง
มดจะกัดตูด
ไม่มีนั่งเลย
สบายไหม
สบาย
เย็นสบาย
เออตรงนี้เดินนิดเดียวเองเนาะ
เนี่ยเดินจากหอดูดาวขึ้นมานี่ได้เลยนะถ้านั้น
พาเพื่อนมารับแขกตรงเนี้ย
เออตรงนี้เลยเย็นสบายนี่ลมลมอย่าง
I know you're waiting till the morning comes my back. I just wanna be alone to feel free tonight. Told you so many times, don't wanna look back. Do I break your heart?
เข้าป่าอย่างเดียว
What I feel inside, it burns me out. Isn't she wonder how I leave you? There's no tears, tears, my love, humble cries anymore. Now I leave you. I am perfect size for another one, and I, you and I believe everyone talk to me. If I life's more than once, you are personal.
โอ้ เห็นถนนแล้วรู้สึกโล่งใจ
ชวนเพื่อนนะใครต้องการเดินป่ามาเลยนัดมาเลยกี่คน
Conversation end tonight. I don't wanna be alone to take the blame myself. Told you so many times, but never look back till I break your heart. What I feel inside breaks me down and burns me out.
ลงมาข้างล่าง เที่ยง
เดินตั้งแต่เจ็ดโมง
Now I leave you. I am perfect size for another one, and I, you and I believe everyone talk to me. If I like more than once, you are personal.